นี่เป็นตัวอย่างหน้าเว็บไซต์ของแพทยสภานะคะแล้วท่านก็เขามีปุ่มของทางด้านเนี่ยค่ะมีไอคอนทางด้านกฎหมาย เพราะฉะนั้นท่านอยากรู้ว่าในฐานะที่เป็นแพทย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่ท่านควรจะมีความรู้เรื่องกฎหมายอะไรบ้าง อาจารย์เชื่อว่า เผอิญว่าช่วงนี้อยู่ในระหว่างของการปรับปรุงนะคะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยอาจารย์เข้าได้ คล่องเลยนะคะ เรามาดูอย่างที่บอกนะคะว่ากำลังมีการปรับปรุงพัฒนากฎหมายอยู่หลายเรื่องด้วยกันตามเพื่อให้สอดรับกับรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 นะคะ นี้ในส่วนของข้อบังคับแพทยสภาเห็นไหมคะผู้เรียนจะเห็นได้ว่า มีหลายเรื่องแล้วเป็นเหมือนไกด์ไลน์หรือเป็นแนวทาง ว่า เราในฐานะที่เป็นแพทย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเราจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอน 1 2 3 4 เพื่ออะไรคะเพื่อที่จะบอกว่าเราได้ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกกำหนดเอาไว้ ดังนั้นถ้าหากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ก็จะทำให้เราได้มีความมั่นใจได้ว่าเราได้ใช้ความระมัดระวังแล้ว อาจารย์ใช้คำนี้ก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเราไปเจอในบทท้ายๆท่านจะเข้าใจคำนี้เลยว่า ทรงพลังมีพลังแค่ไหนเราได้ใช้ความระมัดระวังแล้วดังเช่นคนที่เป็นแพทย์ด้วยกันในวิชาชีพเดียวกัน นะคะแล้วก็ตามแนวทางที่ถูกวางไว้เราได้ปฏิบัติครบถ้วน เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลความผิดใดๆเลยนะคะถ้าท่านได้ทำได้ถูกต้องนี่ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นนะคะนี่คือตัวอย่างของข้อบังคับแพทยสภาซึ่งมีหลายๆเรื่อง ยกตัวอย่างนะคะจะมีเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์ทางแพทย์ทางการแพทย์นะคะ อันนี้เป็นกรณีไหนกรณีเช่น มีผู้ป่วย เราก็จัดว่าเป็นผู้ป่วยนะคะที่เขาอาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้วเขาตั้งครรภ์ แต่เขาไม่ต้องการเก็บ ไม่ต้องการที่จะเขาต้องการยุติไม่ต้องการให้เด็ก มีชีวิตคลอดออกมาเพราะนั้นพอเขาไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูและอยู่ในอายุครรภ์อาจจะด้วยเหตุที่ว่าเขาอาจจะ ถูกข่มขืนกระทำชำเราถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ถามว่าแพทย์จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือยุติการตั้งครรภ์ได้ไหมก็จะมีไกด์ไลน์มีเกณฑ์ว่าจะต้องทำอย่างไรจะต้องประกอบไปด้วยแพทย์ที่เกี่ยวข้องกี่ท่านนะคะแล้วก็ต้องอายุครรภ์ต้องเท่าไหร่อยู่ในสถานพยาบาลแบบไหนนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าที่อาจารย์ยังเน้นย้ำภาพนี้อยู่เพื่อจะบอกว่า แม้ข้อบังคับแพทยสภาจะมีการวาง guideline อะไรท่านก็ต้องเข้าไปดูการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะ เพราะข้อบังคับแพทยสภาประกาศกระทรวงกฎกระทรวงที่เป็นลำดับล่างๆลงมานะคะ จะขัดหรือแย้งกฎหมายที่อยู่สูงกว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อบังคับแพทยสภาถ้าไปขัดกับพระราชบัญญัตินะคะ ก็ยึดพระราชบัญญัติ ถ้าพระราชบัญญัติหรืออะไรก็ตามที่ต่ำกว่านี้ไปขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูญยึดรัฐธรรมนูญเป็นหลักนะคะ อย่าลืมเรื่องลำดับศักดิ์ของกฎหมายหรือ hierarchy of law นะคะ ท่านจะได้ยินคำนี้อยู่บ้าง ทีนี้เราไปดูต่อว่า ไม่ว่ากฎหมายจะอยู่ในกลุ่มลำดับศักดิ์ไหนก็ตามนะคะ พื้นฐานอย่างที่บอกเราก็ได้แอบสอบเราต้องนำ หลักเกณฑ์หรือกฎหมายระหว่างประเทศเข้ามาปรับใช้อยู่ในวงจรกฎหมายภายในของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ dignity of human ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เรื่องของสิทธิ เรื่อง right เรื่อง liberty เสรีภาพ นะคะ เราได้มีการรับรองเอาไว้ แต่แน่นอนอย่างที่อาจารย์ย้ำว่าเราเป็นระบบที่เป็นเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร นี่บางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของสิทธิ์ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะบอกว่าสิทธิ์ของผู้ป่วยมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ข้อ แต่วันข้างหน้าอาจจะปรับเป็น 11 ข้อ 12 ข้อ หรือมีสิทธิ์อีกหลายเรื่องที่เราไม่เคยเขียนเอาไว้ก่อน ถามว่าเราจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญฉบับแต่ 40 50 แล้วก็ 60 ในปัจจุบันนะคะ แต่อันนี้อาจารย์ขออนุญาตโค้ดฉบับ 50 ให้ท่านดูเป็นตัวอย่างว่า ในฉบับ 50 60 ก็ได้ค่ะ เรามาดู 60 ก็ได้จะได้เห็นภาพชัดดี ใน 60 ก็เขียนเหมือนกันนะคะว่าสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทย นอกจากที่บัญญัติไว้ก็แปลว่าจะมีการบัญญัติหรือเขียนไว้ ในพระราชบัญญัติใน ข้อบังคับประกาศหรือกฎกระทรวงทั้งหลาย แล้วบัญญัติคุ้มครองไว้เป็นการเฉพาะในรัฐธรรมนูญแล้วการใดที่ไม่ได้ห้ามหรือจำกัดไว้ในรัฐธรรมนูญ นะคะ บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพที่จะทำได้ นี่เป็นการเขียนที่ ทันสมัยนะคะสอดรับว่า สิทธิเนี่ยบางเรื่องเราก็เขียนไปไม่ถึง เพราะฉะนั้น ต้องมองว่า ก็สิทธิเสรีภาพเนี่ยเป็นไปโดยธรรมชาติ บางครั้งก็ไม่ได้เขียนเอาไว้ ไม่ได้บัญญัติไว้นะคะ แต่ก็จะรับการความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญตราบเท่าที่ไม่กระทบกระเทือน หรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ อันนี้คือเหมือนเป็นข้อจำกัดนะคะ ก็เป็นเพียงคือท่านต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่าผู้ป่วยบอกมีสิทธิ์ของผู้ป่วยในการกำหนดเจตจำนงของตนนั้นน่ะ บอกมีเสรีภาพสิทธิเสรีภาพจะเลือกคุณหมอคนไหนก็ได้ เช่นเดินเข้ามาปั๊บแล้วบอกว่าขอเลือกคุณหมอตาเพราะหน้าตาสวยสมมุตินะคะ หรือเพราะพูดจาแล้วเราถูกอกถูกใจ แต่อาการที่ท่านเจ็บป่วยนั้นน่ะเป็นอาการเจ็บป่วยในเรื่องของกระดูกอย่างเงี้ยนะคะ ก็คงจะไม่ได้ล้นพ้นขนาดนั้น เพราะฉะนั้นสิทธิในการกำหนดเจตจำนงของตนเองก็อยู่ในความหมายของคำว่าเป็นสิทธิเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านก็อาจจะทำได้แต่ต้องไม่กระทบต่ออะไร ไม่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐ อันนี้คงไม่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ไม่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับมีสุขภาวะที่ดีเป็นเรื่องของความสงบเรียบร้อยของประชาชนเป็นบริการสาธารณะที่รัฐต้องจัดให้เพราะฉะนั้นรัฐก็สามารถที่จะอธิบายได้เพราะฉะนั้นแพทย์ หรือผู้บริหารของโรงพยาบาลก็สามารถอธิบายได้ว่าเรื่องนี้มันต้องมีขั้นตอนต้องผ่านขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ การดีไซน์การออกแบบสิทธิในการกำหนดเจตจำนงของตนเองจึงไม่ใช่ล้นพ้นจนกระทั่งทำอะไรก็ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นกรอบอย่างหนึ่งนะคะว่า แน่ๆท่านจะทำอะไรก็ได้แต่ต้องไม่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐ นะคะ สองทำอะไรก็ได้ ต้องไม่กระทบต่อความเรียบร้อยของประชาชนเช่นเราจะไปเยี่ยมญาติอย่างไรก็ได้แต่เราต้องไม่ตามกันยกพวกกันไปชกต่อยตีกันอยู่ในสถานพยาบาลของรัฐอย่างที่เราเริ่มได้ยินข่าวกันบ่อยมากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะเราจะไปเยี่ยมได้ เราไปเป็นเพื่อนของผู้ป่วยได้แต่เราจะต้องไม่ไปก่อให้เกิดความวุ่นวายนะคะต้องไม่ไปกระทบสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นหลักการกว้างๆที่เราก็ได้นำมาปรับใช้ในระดับรัฐธรรมนูญนะคะ คราวนี้เนี่ย เรามาดูต่อนิดนึงค่ะว่านอกจากนั้นเราบอกว่าเรารับรองสิทธิเสรีภาพซึ่งมีทั้งที่เขียนเอาไว้เดี๋ยวเราไปดูว่าที่เขียนเอาไว้ในทางการแพทย์สาธารณสุขมีอะไรบ้างและที่ไม่ได้เขียนก็มีได้แต่จะต้องไม่กระทบต่อ3เรื่องนี้นะคะ แต่ทั้งหมดนี้แม้จะเขียนบัญญัติไว้คุ้มครองอย่างไรก็ตามแต่ถ้ามีการเขาเรียกว่า ขาดความระมัดระวังแล้วก่อให้เกิดกระทบสิทธิ์กับอีกฝ่ายหนึ่ง ผู้ป่วยนะคะมีความรู้สึกว่าตนได้รับผลกระทบ สิทธิ์ของตนนะคะทั้งเนื้อตัวร่างกายสุขภาพการเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ทางศาลได้นี่แหละค่ะ คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นในมุมของผู้ป่วยเขาก็มองว่าเขาถูกละเมิดนะคะภาษาในทางกฎหมายเราจะเรียกว่าทอร์ตลอเพราะฉะนั้นก็จะสามารถยื่นเรื่องต่อศาลได้ก็จะมีการบัญญัติรับรองในเรื่องพวกนี้เอาไว้ในรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน นะคะ สิทธิในกระบวนการยุติธรรมที่ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญโดยภาพรวมอาจารย์ขออนุญาตไม่เป็นลงทีละข้อทีละข้อนะคะ แต่จะเห็นว่าเราได้การันตีถึงว่าจะต้องเข้าสะดวกรวดเร็วนะคะประชาชนทุกคนจะต้องมีสิทธิ์เข้าถึงได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นในการยื่นฟ้องยื่นร้องเกี่ยวกับเรื่องคดีทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะคดีทางการแพทย์ท่านจะเห็นว่ามีความสะดวกรวดเร็วและทั่วถึงณปัจจุบันก็มีการปรับปรุงเว็บไซต์ ของศาลยุติธรรมเนี่ย เพื่อให้ความรู้เอื้ออำนวยให้กับประชาชนหลายๆเรื่องเช่นโดยเฉพาะประชาชนที่ เราอาจจะใช้คำว่าอนาถาหรือเป็นผู้ที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการจะยื่นฟ้องร้องเขาก็จะมีทนายขอแรงให้นะคะก็จะมีขึ้นอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของศาล แล้วก็ในกระบวนการพิจารณาก็จะต้องเปิดเผยนะคะแล้วก็ มีเรื่องของเรื่องข้อเท็จจริงการนำสืบพยานหลักฐานก็ทำได้นะคะแล้วก็มีองค์คณะของผู้พิพากษานี่ก็เป็นภาพโดยรวมอาจารย์ขออนุญาตไม่เจาะลึก แต่ตรงนี้เพื่อให้ท่านเห็นว่า อาจารย์ได้มีการอ้างอิงของการบันทึกเทปการสอนในส่วนของรายวิชาอีกหนึ่งรายวิชาที่อาจารย์ได้ทำการสอนอยู่นะคะคือสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งในรายวิชานั้นเนี่ย จะเจาะลึกในการใช้สิทธิกระบวนการยุติธรรมในแต่ละแขนงแต่ละแขนงอยู่แล้วอย่างไรถ้าหากท่านมีข้อสงสัยอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะคะแล้วก็ทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องทางการแพทย์ท่านสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ท่านสามารถดูใน ThaiMOOC ได้เช่นเดียวกันนะคะในรายวิชาที่ชื่อว่าสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นอาจารย์จะขออนุญาตไม่เจาะลึกแล้วกลับมาต่อในเรื่องของสิทธิด้านสุขภาพว่า เรานำมาปรับใช้นะคะ ในรัฐธรรมนูญ 50 และ 60 หน้าตา ก็จะเป็นทำนองนี้ ดูตัวอักษรอาจจะเล็กเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตพาท่านไปดูตัวบทกฎหมายนิดหนึ่งนะคะ เรามาดูตัวอย่างของตัวบท กฎหมายนะคะ ในรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นตัวอย่างของรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 นะคะ ท่านจะเห็นได้ว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าบุคคลแค่คำว่าบุคคลจริงๆนะถ้าให้อธิบายและเรียนเนี่ยเราก็เรียนกันอีกตั้ง3ชั่วโมงนะคะในวิชาทางนิติศาสตร์ของเราเพราะบุคคลจริงๆเนี่ย นิยามคำว่าบุคคลเนี่ยหมายถึงใครท่านทราบไหมคะบุคคลในทางกฎหมายจะมีอยู่2จำพวก จำพวกที่1คือบุคคลธรรมดาคือพวกเราเนี่ยค่ะ กับอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่านิติบุคคลเพราะนั้น แค่เรียนคำนิยามคำนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเอาละบุคคลก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะย่อมมีสิทธิ์เสมอกัน ท่านเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะทำไมเราใช้คำว่าเสมอกันเสมอกันคำว่าเสมอกันเท่าเทียมกันมาจากกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศจากหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศ ในการรับบริการทางสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานท่านเห็นคำนี้อีกแล้วนะคะคำว่ามาตรฐานซึ่งในทางกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศบอกว่ามาตรฐานสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะแต่เราก็ยังใช้คำว่ามาตรฐาน ไว้ก่อนนะคะนี่ คราวนี้เราไปดูต่อว่า และผู้ยากไร้ มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลจากสถานบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนี่ก็เป็นการเริ่มยกระดับขึ้นมาว่ารัฐจะเข้าไปดูแลในเรื่องการบริการสาธารณสุขให้กับผู้ยากไร้นะคะแต่ทั้งนี้ก็เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างของรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 ท่านจะเห็นว่าปี 40 เนี่ย รักษาฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ยากไร้